ก็มาพบกับผมอีกแล้วเนาะ Nat Thailand นะครับ กับความในใจ ผู้ใช้รถ XL7 มาแล้ว สี่ ปี <laughs> ทุกวันนี้นี่ รถไฟฟ้า เจ็ด ที่นั่ง แล้วก็รถมิตซูบิชินู่นนี่นั่น หน้าตาใหม่ทุกอย่างใหม่ แต่ XL7 ยังคงความคลาสสิกเหมือนเดิม ส่วนตัวยังคงชอบในหน้าตานะ แต่ความประหยัดน้ำมันเนี่ย ก็ต้องบอกตามตรงว่า <laughs> แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม น้ำมันจะขึ้นจะลง อันนี้ต้องทำใจ สิ่งที่ประทับใจสำหรับรถคันนี้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของการพาครอบครัวไปได้เยอะๆ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหานะ ยังไม่ต้องถึงกับเปลี่ยน เอ่อ อะไหล่เครื่องยนต์หรือแท่นรองเครื่องอะไรเงี้ย ยังไม่มีนะ สี่ ปี ล้อที่ใช้มาตั้งแต่ตอนซื้อ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็จอตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็ใช้ได้ปกติดีนะครับ ทรงซิมที่ไม่ใช่ซิม ไอตัวของ Memory Card เนี่ยครับ ก็ยังใส่ได้ช่องเดียวเหมือนเดิม คือมันใส่ได้สองช่อง แต่ไม่รู้เป็นไรนะของผมได้ใส่ได้ช่องเดียว แล้วก็อันนี้แชร์จากประสบการณ์ไอ้ใช้จอตรงนี้นะครับ มีความ error บ้างในบางครั้งนะครับ บางทีจอก็ค้างนู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เอ่อ เคยเอาไปเคลมสีนะครับ เพราะกำลังจะหมดประกันเนาะ ก็ไอ้ตรงเขาเรียกว่าซุ้มล้อที่มันเป็นพลาสติกคลุมนะครับ ผมไปเคลมอู่แถวศาลาธรรมศพนะครับ พุทธมณฑลสายสองแถวๆนั้นนะฮะ ชื่อย่ออู่นี้นะครับ ภาษาอังกฤษตัวดี ภาษาภาษาไทยนะครับ ดอเด็กเนาะ ไอ้ตรงซุ้มล้อเนี่ยนะครับ มันต้องถอดออกมาใช่ไหม <laughs> คือถ้าถอดไม่ดีสลักข้างในอ่ะมันจะหัก ผมไงรู้ไหม ผมไม่รู้ เขาเขาทำสีมาให้อ่ะ แล้วเขาเอาไอ้สลักที่มันหักอ่ะติดกับกาวสองหน้านู่นนี่นั่น แปะทั้งชิ้นอ่ะเข้ามาที่ซุ้มล้อ เอ๊ะผมก็แบบ ไม่ได้สังเกตพอขับขับไปเฮ้ยทำไมมันดูมันมียางแง้มๆออกมา ก็ไปเข้าที่ศูนย์บริการของซูซูกิตรงตลิ่งชัน
อันนี้ก็คือสภาพนะครับที่ไปซ่อมอู่แล้วอันนี้เป็นบังโคลนคาดว่าตรงบริเวณเนี้ย ถอดออกมาทำสี แล้วก็ ไม่ได้เบิกอุปกรณ์หรืออะไหล่เออเรียกว่าอะไหล่แล้วกันเนาะ เออมาติดแล้วดูดิสภาพก็คือหลุดอย่างนี้เลยบังโคลนตรงนี้นะครับ มีสภาพติดกาวด้วย นี่ มันต้องเบิกทั้งชิ้นหรือเปล่าวะออกมาทำสีเนี่ย แล้วมาดูด้านนี้ด้านนี้คือ ของเดิมๆมันต้องติด แนบชิดแบบนี้ สีดำเห็นไหม อันนี้ เดิมๆ
นี่คือประสบการณ์ที่แย่มากสำหรับอู่นี้แล้วก็คิดว่าจะไม่ไปอู่ แถวนั้นอีกต่อไปเนาะ ก็จะไปศูนย์บริการแล้วให้ศูนย์บริการแนะนำอู่ที่เขาไว้ใจดีกว่านะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่ใช้รถที่มันมีซุ้มล้อข้างๆต้องระวังนะไม่ใช่แค่ ตัว ซูซูกิ XL7 นะครับ ทั้งหมดเลยที่ซ่อมอู่นอกมันจะมีสลักติดกับตัวรถเนี่ยของซุ้มล้อที่เป็นพลาสติกเนี่ยต้องระวังนะ อืม แล้ว ประสบการณ์อื่นๆเกี่ยวกับตัวของรถ ซูซูกิ XL7 นี้ก็ เอ่อเห็นมีในกลุ่มนะบางคนเนี่ยไม่รู้นะว่า รถยนต์เนี่ย สามารถ กดปลดล็อก จากฝาท้ายได้ กดปึ๊กปึ๊กนะครับ ก็คือจะปลด หนึ่งครั้งปลดแค่ข้างหลัง กดอีกครั้ง ปลดรอบคันบางคนไม่รู้นะอันนี้มาบอกเอาไว้นะครับ แล้ว ส่วนอื่นๆที่ ผมแนะนำให้ซื้อเพิ่มแล้วกันเนาะก็คือตัวนี้สำหรับคนที่ ใช้รถ ซูซูกิ XL7 เอ่อช่วง ปี สองพันยี่สิบสอง อะไรเงี้ยนะครับมันจะไม่มีแถมกล้องหน้ารถตัวนี้มาให้ ก็อันนี้แนะนำว่า เอ่อของอะไรเนี่ย รุ่นเนี้ยผมว่าไม่ได้เอ่อไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าสปอนเซอร์สปอนเซอร์เลยนะเออเจ็ดสิบไมล์ ผมใช้มาประมาณปีสองปีแล้วเนี่ย เฮ้ยดีนะไม่พังไม่อะไรอาจจะแพงสักหน่อยนะครับแต่มันโอเคแล้วถามว่า จะไป ติดตั้งตรงนี้ได้ที่ไหนอะไรยังไง ถ้าให้ผมแนะนำนะ ไป แถววรจักร นั่นจะมันจะมีตึกที่ขายอุปกรณ์พวกนี้อยู่ คุณ พยายามขับรถขึ้นไปข้างบนให้ได้ นะครับเขาจะมี จุดบริการในการติดตั้งพวก อุปกรณ์เสริมพวกนี้นะครับติดตั้งแป๊บเดียวแล้วราคาเนี่ย สี่ซาห้าร้อยค่าติดตั้งให้ไปเหอะ เราติดตั้งเองเนี่ยความน้งความเนี้ยบเนี่ย มันมันสู้มืออาชีพไม่ได้ นะครับ ให้เขาไปดีกว่านะครับไม่ไม่แพงไม่แพงไม่มีผลระบบอะไรกับตัวรถอะไรใดทั้งสิ้นแล้วก็เขาเก็บ ทุกอย่างได้ดีมากๆนะครับ แล้ว ถ้าพูดถึงคนที่กำลังมองหารถ ที่เป็นรถครอบครัว แบบเจ็ดที่นั่งนะครับ แล้วมองว่าจะเป็นรถน้ำมันเงี้ย สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เห็นเนาะ จากเพื่อนแล้วกันที่ไปซื้อรถครอบครัว Mitsubishi Xpander นะตัวใหม่เลย ตัว เอช อี วี ที่วิ่งด้วยไฟฟ้าประมาณสิบห้ากิโลเมตร แบบไฟฟ้าล้วนได้เนี่ย อันนั้นก็แนะนำนะแต่ข้อเสียที่แบบ มันไม่น่าจะเป็นไปได้คือ แอร์ แอร์ของเขาเนี่ยนะครับ เอ่อ Xpander เนาะ ไม่ใช่แอร์ออโต้นะคือประหลาดมากคือแบบเฮ้ยให้ให้จอเป็นแบบ จอดิจิตอลนู่นนี่นั่นสำหรับแอร์แต่แหม manual ไม่ออโต้ เอออันเนี้ยก็ ก็คือแอบประหลาดใจนิดนึงอ่ะถ้าจะประหยัดน้ำมันแต่ถ้าคุณชอบแบบลุยๆแบบดูเท่ๆแมนๆผมยังคงชอบ ความเป็นเอ่อ ซูซูกิ XL เจ็ด ถึงแม้ว่ามันจะไม่ประหยัดน้ำมันอะไรใดๆก็ตามแล้วก็ถามว่ามีม่านวัดน้ำมันตรงเนี้ย มีให้อย่าไปเชื่อมันบางทีก็แบบสิบสี่กิโลลิตรสิบเจ็ดกิโลลิตรไม่มีมาตรฐานอะไรทั้งสิ้นอืม เอาวัดจากใจเติมน้ำมันเต็มถังวิ่งได้ประมาณสี่ร้อยกว่าโลอ่ะประมาณนั้นอ่ะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของตัวรถนะครับ แล้วก็เอ่อแอร์ข้างหลังตรงนี้เนาะ ตรงข้างบนนี้ยังไม่เคยล้าง <laughs> เดี๋ยวจะหาหาทาง ให้ทางศูนย์อะ แนะนำว่าจะไปที่อู่ไหนดีเพื่อเพื่อล้างแอร์ข้างบนมันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นไม่ไม่ไม่เชิงเหม็นมันกลิ่นมีกลิ่นเล็กน้อยนะครับ แล้วถ้าใครบอกว่าเอ้ย รถน้ำมันมันไม่ไหว เอช อี วี อย่าง Xpander มันไม่ไหว ให้ผมแนะนำตอนนี้ก็ไปรถไฟฟ้า บี วาย ดี ตัวนั้น บี วาย ดี เอ็ม หก นะครับ ซึ่งมีเทคโนโลยีไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ประมาณสี่ร้อยกว่ากิโล มีสองรุ่นด้วยรุ่นที่ไม่มี Panoramic Sunroof แล้วก็รุ่นที่มี Panoramic Sunroof อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับแต่ถ้าสำหรับตัวผมถ้าจะเปลี่ยนรถสักคันเนี่ย ก็คงไปรถไฟฟ้าอาจจะเป็น บี วาย ดี นี่แหละ เพราะว่ามัน หนึ่งมันเบรดแบตเตอรี่มันเชื่อถือได้แล้วก็ศูนย์บริการก็เยอะที่สุดแล้วในบรรดารถไฟฟ้า แล้วก็เขาทำแบรนด์อย่างจริงจังแม้ว่าจะ <laughs> ใช้สงครามลดราคาก็ตามนะก็ต้อง คงต้องไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็เขาก็เป็นรุ่นเดียวใน ในตลาดที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งในราคาที่ ไม่เกิน เก้าแสน บาท ก็ ผ่อนคันนี้หมดแล้วค่อยไปคันนั้นแหละสำหรับผมนะสำหรับคนอื่น อันนี้แล้วแต่ความชอบก็แล้วกัน